เอออะไรหล่น อยู่ๆเหรียญหล่น เดี๋ยวก่อน เออหยิบได้ด้วย อ๋อให้เหรียญห้าบาท เรายังอยู่ในช่วง Horror วันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ กับเกมที่ชื่อว่า No Ghost in Stay Home Anna นะฮะ ถึงแม้ว่าชื่อเกมจะมีคำว่า Ghost แล้วก็มีรูปผีอยู่ที่หน้าปกนะครับ แต่เขาบอกว่าเป็นเกมที่ไม่มีผีจริงๆนะ เมื่อวานก็บอกว่าเกมที่มีความสุข Happy Game วันนี้ก็ No Ghost ไม่มีผีจริงๆ อ่ะ จะเชื่อ เวลาสี่โมงเย็นใช่ไหม สี่ พี เอ็ม เขาบอกให้เราคลิก เปิดผ้าม่าน เปิดปิดผ้าม่านได้ เออเอออะไรหล่น ไอตัวนี้หรือเปล่า ไอที่คล้องผ้าม่านหรือเปล่าหล่น อ่ะฮะ ซ้ายมือมีตุ๊กตา ขยับ ขยับได้ทีเดียว อือฮึ ไม่ตกใจหรอก จะจำสแกร์ใช่ไหมล่ะ เล็กน้อย ไม่เห็นมีอะไรเลย เข็มฉีดยา เอามาทำไม หน้ากาก เข็มฉีดยา อ๋อ หยิบได้แค่อย่างเดียว แหวน แล้วเมื่อกี้เสียงอะไรนี่กุญแจ กุญแจไข ไข ไข ไขอะไรเมื่อกี้ เปิด เปิด ตรงนี้เหรอ เหมือนเปิดประตูที่ไหนสักที่หนึ่ง นี่คือเปิดแล้วใช่ไหม เอาละฮะ หกโมงแล้ว ต้องอยู่ถึงกี่โมงเนี่ย ไม่มีผีจริงใช่ไหม เขาสัญญาแล้วนะว่าเกมนี้ไม่มีผี ทีวีเปิดได้ เอานึกว่ากระจก ที่พื้นเออ <laughs> นั่นคือผีเหรอ โอเค เปิดกุญแจแล้ว เข็มฉีดยาไว้ทำอะไร จะทุ่มหนึ่งแล้ว ต้องอยู่ถึงกี่โมง คุณแม่จะกลับบ้านกี่โมง ไอ้ตรงข้างล่างของหน้าต่าง อ๋อ มันมีสองด้าน อ่าฮะ นึกว่าเป็นกล่องอะไร เป็นช่องอะไร เออเออเออหันมามอง มีหันมามอง <laughs> ทุ่มหนึ่ง แล้วเงาดำๆนี่คืออะไร เงาต้นไม้ข้างนอกใช่ไหม คือพระอาทิตย์ตกดินแล้วแบบเงามันก็เข้ามาในบ้าน มองโลกในแง่ดีไว้ก่อน ให้ถือของนี่หนึ่งอย่าง ยังไม่รู้เลยนะฮะว่าอะไรไปทำอะไรนะครับ ใส่หน้ากาก แสดงว่าถืออะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้น แล้วก็ใช้สิ่งนั้นรับมือหรือเปล่า ผมเลือกถือเข็มฉีดยาแล้วกัน เผื่อจะฮีลตัวเองได้ เออ หันมามองด้วย <laughs> ดูตา เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายมือเป็นรูปดวงตาครับที่ฟันเฟืองแล้วกระจกแตก กระจกแตกมีเงาดำๆบินอยู่รอบตัวแอนนา Ending แล้วเหรอ สองทุ่ม ไม่มีวิญญาณไม่มีผีนะครับ คิดไปเองเท่านั้น ได้มาหกสิบบาท อ๋อ มันมี shop มันมี shop ในการซื้อ โอ้โห กี่ ending เนี่ย ซื้ออะไรอ่ะ อันนี้ แอนนา room ใช้ห้าร้อย ลองแตะไปรอบๆห้องดู ก็แตะครบแล้วนะ อืม สะดุ้งด้วยนะ <laughs> เนี่ย ติ้งตอง ติ้งตองเนี่ย อ๋อ เปิดประตู What อ๋อ ส่งของ ข้างหลังมีของขวัญ อือหือ ส่งอะไรมาเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ฉีดยาได้ แหวน แหวนไม่ทำอะไร แหวนมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง กันวิญญาณได้หรือเปล่า มันไม่มีผีนี่ ใส่หน้ากากดีกว่า เฮ้ย เสียงอะไรดังตึบ ปิดหน้าต่างดีไหม รอบนี้ไม่เปิดผ้าม่าน อ๋อ มันมีรอยขีดข้างบนครับ ที่ตัวดักแด้เนี่ย ข้างในคือตัวอะไร ใต้พรม ลองคลิกดูไหม เหมือนเดิม คลิกที่ตุ๊กตา เฮ้ย หันไปดูดิ ไม่หันคราวนี้ อืม เปิด ทีวีข้างหลังก็อาจจะมีผล ช่องแต่ละช่องอาจจะไม่เหมือนกัน Sunflower เปิดเอาไว้ รดน้ำต้นไม้ จะทุ่มหนึ่งแล้ว แสดงว่าอยู่ถึงสองทุ่ม สองทุ่มแล้วก็จบ ไม่มีผีนะฮะเกมนี้ No Ghost คิดไปเองทั้งนั้น ทุ่มหนึ่งแล้ว ยังไงต่อ นั่งรอไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วใครสั่งให้แอนนาอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย เฮ้ย ข้างหลังทีวีทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทีวีทำไมกลายเป็นรูปหน้าอะไรอย่างงี้ อืม แอนนาอย่าไปกลัวมัน รออย่างเดียว จะสองทุ่มแล้ว ถือหน้ากากเอาไว้ สองทุ่ม อืม คืออะไรอ่ะ ผีเสื้อเหรอ ออกมาจากข้างหลังฮะ เหมือนเป็นผีเสื้อ ที่นี่มันไม่มีผีหรอก เธอแค่รับรู้สัมผัสถึงสิ่งแปลกๆเท่านั้นเอง และดูหน้า โอ้โห ได้มาอีก ห้าสิบบาท อ่ะ ต่อต่อต่อ แหวนอยู่ในลิ้นชักแล้วในกล่องนี้คืออะไร อืม ว่าจะไม่กดแล้วมันเปลี่ยนที่ตอนไหนเนี่ย ไม่เปิด ไม่ว่าง ทีวีถ้าเปิด โอ้โห มาจากไหนเมื่อกี้ ช่องเมื่อกี้ไม่มีไม่ใช่เหรอ <laughs> แอนนา ติดเคเบิลเจ้าไหนเนี่ย ไม่เปิดหน้าต่างแล้วกันรอบนี้ ปิดหน้าต่าง ถือแหวนเอาไว้ ถือแหวน อะไรในลิ้นชักเมื่อกี้ เอาแล้วแหวน อ๋อแหวนถืออยู่ ออกมาใหม่ดิ ดูไม่ชัดเมื่อกี้ ผ้าห่มหรือเปล่า ผ้าปูที่นอน แล้วตอนตุ๊กตามันหันมาทางเรา แอนนาตกใจไหม ดูที่หน้าแอนนา ไม่ตกใจแฮะ เราตกใจแต่แอนนาไม่ตกใจ ยังจะหันมามองอีก อาจจะเป็นเพื่อนกับแอนนา สนิทกัน เอากุญแจคืนไป เอาแหวนมา อ้าวเหมือนเดิมนี่ ฉากจบเดิม ไม่เอาดิ ดูร้านค้าสิ อ๋อ สามารถซื้อคำใบ้ได้ เงินเอามาซื้อคำใบ้ได้ อันนี้คืออะไร ของขวัญกับเข็มฉีดยา คือต้องถือสองอย่างนี้เหรอ ของขวัญกับเข็มฉีดยา อ่ะโอเค ของขวัญคือเราต้องเปิดประตู แล้วก็เข็มฉีดยา เปิดประตูไว้ แล้วก็เข็มฉีดยาอยู่ไหนล่ะ เข็มฉีดยา เออ อันนี้ อ่า โอเค รอเขาส่งของก่อน อ่าฮะ มาแล้ว เปิดประตูสิ โอเค แล้วก็เข็มฉีดยา เราต้องเปิดไหมอะ ของขวัญ มันเล่าหรือให้เราเปิด แต่ในรูปมันเป็นของขวัญที่เป็นกล่องปิด ถ้าเราไม่เปิดจะเป็นยังไง เอาไว้อย่างนี้ก่อนดีไหม หกโมงแล้ว เดี๋ยวลองวิธีแรกก่อน เข็มฉีดยาถือในมือ แล้วก็กล่องของขวัญไม่ต้องแกะ ถ้าเกิดไม่ใช่ก็คือเดี๋ยวเอาเข็มฉีดยาไปฉีด ลองดูก่อน ไม่มีเงาดำแฮะ เงาดำไม่มาแฮะ กล่องขยับใหญ่เลย ไม่มาครับเงาดำ รอบนี้รอด เอ้า แต่ฉากจบเหมือนเดิม What มันมีไอเทมสองแบบครับ ไอเทมที่ต้องใช้กับไอเทมที่เราถือเอาไว้แค่นั้น อ่ะฮะ เข้ามาเลย ครับ แล้วก็ เข็มฉีดยามา ประตูคือต้องปิดไหม มันน่าจะมีผลหรือเปล่าปิดประตูเปิดประตู ปิดไปแล้วนะ เข็มฉีดยามา เปิดหน้าต่างดูดีไหม เผื่ออากาศมันไม่ปลอดโปร่งแกะแล้ว เข็มฉีดยาฉีดนี่ไงฉีดแล้ว เอ๊ะรอบแรกผมก็ฉีดแล้วนี่ถ้าอย่างนั้น เออ <laughs> มาจากไหน อ่ะลองดู แสดงว่ารอบแรกผมก็ฉีดไปแล้วนี่ไงมันเริ่มแยกออกมาแล้วฮะ มันก็เหมือนเดิมนะสิ มาแล้ว ทุ่มสามสิบก็มาแล้วฮะ รอบนี้เงาดำมา ฉีดยาอีกได้ไหม เออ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  เกิดอะไรขึ้น เออเหรียญหล่น อ่ะฮะ โอ้เงาดำมาเพียบเลย สองทุ่มแล้ว เหมือนเดิมอ่ะ มันเหมือนเดิม อืมเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลองดูอันอื่นก่อน อันนี้ เป็นผีแล้วก็ลูกศรชี้ขึ้นคืออะไรอ่ะ <laughs> อันนี้เหรอ ที่หน้าปก คืออะไรอ่ะ เข้าใจยากจริงแฮะ เอ่อกระดุมหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เข็มฉีดยากุญแจแล้วก็หน้ากากโอ้โห เข็มฉีดยา ลูกศรผีชี้ขึ้น แล้วก็กุญแจคืออะไรเนี่ย หรือว่าใส่หน้ากากตอนที่เขามาส่งของ ใช่ไหมใช่ไหม ลองดูก่อน อืม มาละ อ่ะฮะยังไง เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิม มันเหมือนเดิม <laughs> เข็มฉีดยาฉีดตุ๊กตา ที่อื่นได้ไหมฉีดที่อื่น ไม่ได้เข็มฉีดยาคือเอามาฉีดอันนี้หรือว่าฉีดตอนที่ ตอนที่มันออกมาแล้ว มาแล้วเข็มทิ่มเข็มทิ่มทิ่มแล้วไม่เป็นอะไรเลย What ทิ่มไม่ได้อะ ถึงหน้านี้แล้วทำอะไรไม่ได้ครับคลิกอะไรไม่ได้เลย นี่ก็เหมือนกัน เข็มฉีดยากับกล่องของขวัญ เอ้า แล้วมันต่างกันตรงไหนอะ คำใบ้เหรอเนี่ย <laughs> อันนี้เหมือนกันเลยอะ แหวนใช้ทำอะไรเอ่ย ร่วงลงมา ไม่ร่วงแฮะ เฮ้ยรอบนี้ไม่ร่วง รอบนี้ข้างบนไม่ร่วงลงมา แล้วแหวนไว้ทำอะไร หน้ากาก ถ้าผีออกมา เฮ้ยกดแล้วผีไม่ออกมา แต่กลัวฮะ แต่กลัว สะดุ้งเหมือนเดิม แต่กดที่พรมแล้วผีไม่ออกมา แสดงว่ายังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า ไม่ออกมาครับ เอ้าเหรียญ เก็บเหรียญ เออกระจกแตก ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากไว้ อืม ถ้าเกิดคลิกก็คือเป็นการปิด อย่างเดียวเลยข้างหลัง ข้างหลังไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ นี่ไง แอนนาขึ้นมายืน ไม่มีผีหรอก ว่าแต่นายคือใคร โอ้โห เราคือใครเหรอ เราคือผู้เล่นไง โอเคครับ ได้มาสามฉากจบนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้าแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ